ครับผมสำหรับ EP ที่3นะครับ ช่างนึกพาไปดูนะครับ คลิปนี้นะครับสิพามาเบิ่งรถอยู่แถวบ้านนะครับ รถคันนี้เพิ่นมาเพิ่นซื้อไปจากผมนะครับซื้อไปได้หลายซื้อมาได้หลายปีแล้วล่ะนะครับ ก็เลยว่าบ่ค่อยได้ใส่ เพิ่นก็เลยอยากขายออกนะครับเพิ่นไปหาหมู่บ้านนี่นะครับ ก็เลยมาเบิ่งนะครับ รถจอดอยู่นี่นะครับ เป็นหลังคาโดยสารนะครับ130แรงเป็นหลังคาโดยสาร เดี๋ยวมาลงไปเบิ่งกันนะครับ มาลงไปเบิ่งกัน หนูลงดู ไปเบิ่งกันนะครับเอาเลยครับมาเบิ่งหกล้อครับ
แม่เอ้ย
ครับมาเบิ่งหกล้อ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอในได้ก่อนนะ
เขาว่าใส่กุญแจตัวสู้เลยเขาไปเบิ่งเลย
ซื้อมาตอนนั้นผมได้หลายปีแล้วป่ะ
โอ้บ่เป็นเจ้าของเลยเจ้าของเฮียหลังนั้นเลย
บ่ครับ
งานร้านค้า
เจ้าของมันอยู่คน
เออ
ครับครับ เป็น NKR 130แรงนะครับ น่าจะปี 47 48นะครับว่ามันเป็นตาเปลี่ยนกัน นะเดี๋ยวผมถือมัน เพิ่นว่ามันซื้อมาแต่น้ำผมนะครับรถคันนี้ผมก็จำบ่ได้คือกันมัน จะคันใดเป็นคันใดนะครับ เป็น NKR 130แรงน่าจะเป็นปี47นะครับ ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ ยางหนาไหมยางคูหนาไหมนะครับ ยางหลัง กะถือว่าพอใส่โอ้แต่ว่ากะซี่งามนะครับ กัดสีสวยมาก กระบะก็งามนะครับกระบะไม้ เป็นโครงหลังคาโดยสารนะครับ เป็นหลังคาโดยสาร มาซื้อมาเรียนนักเรียนนะครับ ซื้อมาเรียนนักเรียนเจอปัญหาโควิดกัน โรงเรียนก็ปิดนะครับ พื้นไม้สวยๆ เป็นกระบะไม้ทั้งลูก โครงหลังคาเหล็กว่ามีกระจก แต่กาซี่นี่งามจริงนะครับกาซี่งามจริง แต่ว่าเบิ่งสไตล์การเฮ็ดแล้วน่าจะมาจากอู่ผมอีหลีนั่นล่ะผมอาจจะจำบ่ได้นะครับผมอาจจะจำบ่ได้ เนี่ยมันหลายขั้น ยกหัวมันจะต่ำหนูว่าถือโทรศัพท์ให้พอนี่ลูก ภายในถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ มาเบิ่งเครื่องกัน
ตำหัวรถ
ต่ำบ่ จ่อบ่ ต่ำบ่ ต่ำบ่
กระจกมันนี่เหรอ
ต่ำบ่สันดิ
ตำ
ถามว่าต่ำบ่เนี่ยแต่ว่ากระจกนี่หยัง งามเขาที่ล่ะปิดประตูเขาแล้วงามเขา ดึงเข้าไปเลย ว่า
บ่วิดดอกบ่วิดดอก
จำได้ว่านี่รถชุดนี้ ตัวเครื่องแห่งดีที่ยกขึ้นเบิ่งหั่น คำใช้คำอยู่ ฮะ หนาวเลย
บ่ได้เด้อ
ฮะ จริงสิเนาะ เครื่องเดิมดีอยู่นะครับเครื่องเดิมดีอยู่เราจะบางพร้อมนะครับ ว่าบางดีครับ แต่เพิ่นบ่ได้เปิดราคามา เครื่องตามที่ยกเบิ่งก็แห้งดีอยู่ ยกหัวบ่ได้มันตำรถเบียร์เพิ่น นี่สภาพเครื่องนะครับ สภาพเครื่อง ว่าท่านได้เคยเฮ็ดเลยล่ะครับ เราว่าท่านได้เคยขันเลยนะครับ เครื่องแห่งดีอยู่ น่าสิซื้อมาว่าท่านได้โดน แต่ผมยังจำบ่ได้ซื่อๆ โทษครับ เงี้ยเพิ่นอยู่ไสกับปุ้ย
ไงแกสวัสดีครับ
มาพอดี
โอ้ยเอามาไปใส่มาใส่เลยอยู่ดีเลยสวัสดีครับ
จะเอาไปนี้เลย เดี๋ยว เอากุญแจมานำบ่
เอามาอยู่
เอาถอยออกให้ผมยกหัวมันจังหน่อยนะ
รถเจ้าของเก่าสิเด้อ
งานรถเพิ่นละ รถเจ้าของเพิ่นละ
ซื้อมาส้มโควิดพวดติ
แม่น
<laughs> ซื้อมาส้มโควิดกับผมไม่ได้จอด ยังเงียบอยู่เครื่องยังเงียบคือเก่าอยู่ บ่ต้องดับหรอกครับเดี๋ยวผมยกหัวเบิ่งบ่ต้องดับดอก สตาร์ทได้ครับผมยกหัว
อยู่คงที่เลย
ฮะ
อยู่คงที่เลยพอดีครับ ไปเทียบไป เปลี่ยนแหนมไปเปลี่ยนใบไหมเปลี่ยนแหนมลูกลูก
แอร์ยังใส่ได้อยู่ดิ
แอร์ใส่ได้อยู่
พวกเลือดไม่มันขึ้นหมดวะ
ฮะ
พวกเลือดไม่ขึ้นหมดวะ
รถเก๋งเก่ามั้ง
ซื้อมาเดี๋ยวโดนไปไหนเราก็เฮ้ย
ถึง2 ปีไป
แม่นบ่
ก็ง่ายถึงสองเลย
ใช่ยืนคนลูก ถ้าได้ถึง2 ปีแล้วดิ รถบางเดิมแห้งดีเก่าอยู่เนาะ
โอ้ย
หลังตอนไปเอาน้องผมหลังข้างมีมากกว่า
หลังคาเนี่ยก็ใส่ไม้หันละเพิ่นก็ใส่ให้มาเลย บ่ได้เอาอันนั้นมาเด้บ่ได้เอาฝามา
บ่ครับ
แกนดีวานตัดดีก็กี่ครับ ออกเกียร์สามนี่สบายเลยนะ ครับเลย
มาว่าท่านในพ่อ2 ปีแล้วว่าติ
บ่ ดี
เดี๋ยวเราไปลองมาคุยราคากันครับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมากันใหม่ สวัสดีครับ